กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยค่ะวันนี้ค่ะก็จะมา react ค่ะ เป็น อะไรนะ ครั้งหนึ่งที่รัก เออ นี่แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กมาแล้วทุกคน เราจะมาดูกันดีกว่าอุ้ยเขิน เขินแล้วอ่ะแกฉันเขินแล้วอ่ะ ต้องไปฝั่งนี้ปะ ย้ายนี่มาก่อน <sighs> มาแล้ว ก็คือตอนนี้นะคะ เป็นเวลากี่โมงนะแก ไม่น่ามันมืดจังเลย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะคะทุกคน ซีรีส์ teaser นะคะ มันมา เออ มันไม่ใช่ซีรีส์เนาะเป็น teaser วันนี้นะคะ ซีรีส์เต็มมาวันที่เก้า เออ ได้อยู่แหละ รอ ก็คือเหงื่อแตกแล้ว อันนี้นะคะเป็นชาไข่มุกที่เราซื้อมานะคะ มันคือโหลดช้ามากเลยอะ ทำไมอะแบบอยากดูมากเลยอะ ก็คือหลบ spoil ขั้นสุดเพราะเพิ่งออกมาจากข้างนอกก็มากินข้าวนะคะ พิมพ์แล้วนะทุกคน อืม อืม รัก แก มาแล้วมาแล้ว teaser แก นี่นะคะทุกคนมาแล้วนะ อันนี้นะ อันนี้นะ อันนี้ เราจะมาดูกัน กดเข้าไปแล้วนะ จะกดแล้วนะ ขอทำใจก่อนได้ปะขอทำใจก่อนได้ปะคือแบบเราไม่รู้เลยว่าแบบซีรีส์นี้มันจะเศร้าหรือมันจะอะไรอะแต่แบบมีมีพี่ปอนอะบอกว่ามันเศร้า เออเราจะมาดูกัน มาแล้วมาแล้ว เอาใหม่นะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สองสาม ออกเสียงเพิ่มขึ้นก่อน
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
อืม ถ้ามึงอยากรู้อะ
เห็นไหมที่
ว่าไอเดียวมันชอบเฟิร์นไหมอะ มึงก็ไปบอกชอบไอเดียวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอกค่ะ
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ
เออ เราเป็นเพื่อนกันไง
แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มี
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ
แค่นี้ได้ในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
หรือว่ามึงจะปล่อยให้มันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
แก โอ๊ย คือเพลงมันอะคือแบบเรื่องมันเศร้ามากแต่ฉันเขินอานันต์นะ ฉันไม่อยากดูสิไม่อยากดูซีรีส์จริงเลยฉันว่าและพี่คาริสาเนี่ยฉันไปส่องมาแล้วที่เขาบอกว่าตัวละครลับอะมาเป็นตัวร้ายใช่ไหมที่แต่คนบอกว่าแบบ เป็นแบบครูอะไรเงี้ยตัวร้ายค่ะตัวร้ายแบบ จะบ้าตายอันนั้น พี่วอลแบบร้องเพลงเพราะมากอะเสียงแบบหวานมาก เรื่องนี้คือดีมากดีแบบดีมากๆรอชมค่ะเก้ากรกฎาคมนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นโปสเตอร์ตรงนี้ ปิ้ว โอเคแล้วขึ้นโปสเตอร์ไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปชมกันนะคะทุกคน ปรบมือให้เลย